ไม้บันได SPC-FC คือนวัตกรรมไม้บันไดแบบไฮบริด ที่ผสานระหว่างเนื้อไฟเบอร์ซีเมนต์คุณภาพสูงที่แข็งแรง ผสานกับวัสดุปิดผิว stone composite ที่คงทนและลวดลายสวยงาม ให้ผิวสัมผัสเหมือนไม้จริงด้วยผิวเสี้ยนไม้ ติดตั้งง่ายและหมดปัญหาปลวก มอด เชื้อรา ตลอดอายุการใช้งาน โดยไม้บันไดลูกนอนจะปิดขอบด้านข้างทั้งซ้ายและขวา ช่วยให้สะดวกในการใช้งาน มีลายให้เลือก 6 เฉดสี ทั้งลูกตั้ง ลูกนอน และชานพัก ไม้บันไดและชานพักมีขนาดดังนี้ ขนาดบันไดที่สามารถติดตั้งไม้บันไดได้เป็นดังนี้ การติดตั้งไม้บันไดบนบันไดคอนกรีต อุปกรณ์สำหรับติดตั้งมีดังนี้ การติดไม้บันไดบนบันไดคอนกรีต ปรับพื้นที่ให้ได้ฉาก เรียบได้ระดับ ไม่เป็นหลุมหรือแอ่ง สกัดเศษคอนกรีตออกให้หมด ทำความสะอาดให้ปราศจากฝุ่น คราบน้ำมัน ทั้งส่วนบันไดคอนกรีตและไม้บันได เริ่มติดตั้งลูกตั้งก่อนลูกนอนทุกครั้ง และติดตั้งจากขั้นบนสุดลงมาขั้นล่างสุดทุกครั้ง หลังวัดระยะและความยาวของไม้บันไดลูกตั้ง หยอดกาวพลังตะปูที่ไม้บันไดลูกตั้งให้กระจายจนทั่วพื้นที่อย่างน้อย 10 ตำแหน่ง หรือยิงกาวพลังตะปูซิกแซกไปมาให้กระจายทั่วทั้งแผ่น ตรวจสอบความกว้างของลูกตั้งให้ไม่เกินระยะ C ของแต่ละขั้น กรณีลูกตั้งไม่แนบชิดกับบันไดคอนกรีต อุดช่องว่างระหว่างแผ่นด้วย PU โฟมก่อนติดตั้งลูกนอน ตรวจสอบระดับของลูกตั้งด้วยระดับน้ำทุกๆขั้นตอนก่อนติดตั้งลูกนอนต่อไป เตรียมติดตั้งไม้บันไดลูกนอน กรณียาวเกินขั้นบันได หรือกรณีต้องการติดตั้งแบบมีจมูกบันไดด้านข้าง ให้ตัดไม้บันไดตามความยาวดังภาพ กรณีไม่มีจมูกบันได ให้เลาะแผ่นผิว SPC ด้านใต้ออก วางแผ่นไม้บันไดลูกนอนลงบนขั้นบันไดคอนกรีต แล้วกดให้แนบสนิท หลังจากนั้นตรวจระดับของไม้บันไดโดยใช้ค้อนยางเคาะปรับแต่งให้ได้ฉากแล้วระนาบ เพื่อป้องกันการเคลื่อนตัวของไม้บันได ไม่ควรเหยียบหรือใช้งานก่อน 24 ชั่วโมง แต่หากจำเป็นต้องใช้งานพื้นที่ก่อนกำหนด ต้องฝังสลักเดือยด้านใต้แผ่น เพื่อป้องกันการเคลื่อนตัวระหว่างรอกาวพลังตะปูแห้งตัว ติดตั้งไม้บันไดขั้นต่อๆมา โดยใช้วิธีการเดียวกันจนครบทุกขั้นให้เรียบร้อย ใช้กระดาษปกป้องผิวไม้บันไดก่อนเปิดใช้งานพื้นที่ การติดตั้งไม้บันไดบนบันไดเหล็ก ตรวจสอบโครงสร้างบันไดเหล็กก่อนการติดตั้ง โดยโครงสร้างบันไดควรมีการรับในจุดต่างๆ ตามภาพ ความแข็งแรงของโครงสร้างบันไดเหล็กต้องผ่านการออกแบบตามหลักวิศวกรรม การติดตั้งไม้บันไดลูกตั้ง ตรวจสอบโครงเหล็กให้ได้ระดับ ระนาบ ได้ฉาก ปราศจากฝุ่นหรือคราบน้ำมัน ยิงกาวพลังตะปูตามแนวโครงสร้างเหล็กให้ทั่ว ก่อนติดตั้งไม้บันไดลูกตั้ง การติดตั้งไม้บันไดลูกนอน กรณีไม้บันไดยาวเกินขั้นบันได หรือกรณีต้องการติดตั้งแบบมีจมูกบันไดด้านข้าง ให้ตัดไม้บันไดดังภาพ เมื่อติดตั้งไม้บันไดลูกตั้งจนครบทุกแถวแล้ว เริ่มวางติดตั้งไม้บันไดลูกนอนจากชั้นบนลงมา ตรวจสอบระดับของไม้บันได โดยใช้ค้อนยางเคาะปรับแต่งให้ได้ฉากและได้ระนาบ เพื่อประสิทธิภาพของกาวพลังตะปู ควรติดตั้งทิ้งไว้อย่างน้อย 24 ชั่วโมง โดยอาจใช้กาวร้อนช่วยยึดติดบางจุดเพื่อป้องกันการขยับตัว ติดตั้งไม้บันไดขั้นต่อไปจนครบ ใช้กระดาษปกป้องผิวไม้บันไดก่อนเปิดใช้งานพื้นที่ การติดตั้งชานพักบันได ควรรองบริเวณชานพักด้วยแผ่นไดมอนด์บอร์ด ความหนา 16 มิลลิเมตร เพื่อปรับระดับให้เท่ากับบันไดลูกนอน โดยติดไดมอนด์บอร์ดด้วยกาวตะปู หรือกาวซีเมนต์ กรณีมีไม้บันไดลูกตั้ง จะต้องให้ความสูงของลูกตั้ง สูงเท่ากับระนาบของแผ่นไดมอนด์บอร์ด 16 มิลลิเมตร บริเวณชานพักตามภาพ จากนั้นเริ่มติดตั้งตัวจบ ชานพักและแผ่นพื้นจนเต็มทั้งพื้นที่ กรณีชานพักยาวกว่า 120 เซนติเมตร ควรติดตั้งแผ่นพื้นแบบวางสลับแผ่นตามภาพ การเก็บงานและทำความสะอาดหลังติดตั้ง ใช้ยาแนวอะคริลิกสีใกล้เคียงสีไม้บันได ยาแนวตามรอยต่อระหว่างไม้บันไดลูกตั้ง ลูกนอน และไม้บันไดกับผนัง หรือบัวผนัง การยาแนวเก็บงานควรทำหลังจากไม้บันไดติดตั้งแน่นดีแล้ว เพื่อป้องกันการขยับตัว หลังติดตั้งเสร็จใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดทำความสะอาดคราบจากการติดตั้ง การติดตั้งไม้บันไดบนบันไดคอนกรีตด้วยปูนกาว มีอุปกรณ์สำหรับการติดตั้งดังนี้ ผสมปูนกาวหรือกาวซีเมนต์ตามสัดส่วนที่ผู้ผลิตแนะนำ เริ่มติดตั้งไม้บันไดลูกตั้ง โดยการฉาบกาวซีเมนต์เข้ากับลูกตั้งของบันไดคอนกรีต แล้วใช้เกรียงหวีขนาดฟันประมาณ 6-8 มิลลิเมตร ฉาบกาวซีเมนต์ให้ทั่วบริเวณหลังแผ่นไม้บันไดลูกตั้ง ติดตั้งแผ่นไม้บันไดลูกตั้ง เข้ากับโครงสร้างบันไดคอนกรีต พร้อมตรวจสอบระดับของไม้บันได โดยใช้ค้อนยางเคาะปรับแต่งให้ได้ฉากและได้ระนาบจนครบทุกขั้นบันได เช็ดทำความสะอาดคราบกาวซีเมนต์ทันที เพื่อป้องกันคราบกาวแข็งตัว เริ่มติดตั้งไม้บันไดลูกนอน โดยการฉาบกาวซีเมนต์เข้ากับลูกนอนของบันไดคอนกรีต แล้วใช้เกรียงหวีฉาบกาวซีเมนต์ให้ทั่วบริเวณหลังแผ่นไม้บันไดลูกนอน ติดตั้งแผ่นไม้บันไดลูกนอน เข้ากับโครงสร้างบันไดคอนกรีต ตรวจสอบระดับของไม้บันได โดยใช้ค้อนยางเคาะปรับแต่งให้ได้ฉากและได้ระนาบ จากนั้นรอกาวซีเมนต์แห้งตัว โดยไม่ควรเหยียบหรือใช้งานอย่างน้อย 8 ชั่วโมง ระหว่างรอกาวซีเมนต์แห้งตัว สามารถใช้กาวร้อนช่วยยึดติดบางจุด เพื่อให้ไม้บันไดไม่ขยับตัว การเก็บงานและทำความสะอาดหลังติดตั้ง ใช้ยาแนวอะคริลิกสีใกล้เคียงกับสีไม้บันได ยาแนวตามรอยต่อระหว่างไม้บันได ลูกตั้ง ลูกนอน และไม้บันไดกับผนัง หรือบัวผนัง การยาแนวเก็บงานควรทำหลังจากไม้บันไดติดตั้งแน่นดีแล้ว อย่างน้อย 8 ชั่วโมง เพื่อป้องกันการเลื่อนตัวของแผ่นบันได ข้อควรระวังในการติดตั้ง ห้ามใช้เป็นไม้บันไดภายนอก ระวังของมีคมโดนผิวไม้บันได และไม่ให้ของหนักกระแทกผิวไม้บันได